สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ เริ่มหนาวแล้วนะ ทางเมืองไทยก็ต้องดูแลรัก ดูแลตัวเองด้วยนะ เพราะว่าอากาศหนาวแล้วนะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ แม่นกก็เลยได้เอาภาพสวยๆ เริ่มหนาวแล้ว แม่นกก็เลยเอาภาพสวยๆ ใบไม้สีทองมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะ คิดถึงเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นใบไม้สีทองแล้วก็สดใสแล้วก็มีแรงพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะ ใบไม้สี สีทองนะคะ ปกติมันจะเป็นเริ่มสีแดงแล้วแหละ แต่ว่าปีนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่โตเกียวนะคะ ที่จังหวัดอื่นแม่นกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ที่โตเกียวนะคะ ปีนี้ก็ค่อนข้างจะร้อน ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ปกติถ้าช่วงเดือนสิบสอง เดือนสิบสองคือเดือนอะไรก็คือเดือนธันวาคมใช่ไหมคะ จะหนาวกว่านี้บางทีหนาวแบบไม่อยากออกจากบ้านเลย ปีนี้จะแบบว่าค่อนข้างจะหนาวอยู่แต่ว่ามันหนาวไม่มากอะนะคะ ใบไม้ที่มันจะต้องเป็นสีแดงอะมันก็ยังไม่เป็นสีแดงนะคะ แล้วแม่นกก็เลยเอา เอาต้นไม้ใบไม้สีเหลืองมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก็บรรยากาศที่นี่ถ้าใครจะมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้ชมภาพสีได้มาถ่ายภาพสีสวยๆนะคะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ได้มาไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาก็ชมภาพนี้กับแม่นกไปเลยนะคะ สวยมากค่ะ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาชมญี่ปุ่นนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาชมใบไม้สีทองนะคะ ซึ่งบ้านเราจะเป็นใบไม้สีทอง ดอกไม้สีทองก็จะเป็นช่วงดอกสีอะไรดอกคูณนะ เดือน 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 อ่า เมษาบ้านเรานะ สีเหลืองอร่ามเป็นแบบนั้นนะคะ บ้านเรามันจะเป็นแบบใบดอกไม้เนาะ แต่ที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นใบไม้ ใบไม้สีทอง ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แต่ปีนี้ใบไม้สีแดงยังไม่แดงนะคะ เดี๋ยวแม่นก ถ้าเริ่มแดงแล้วแม่นกจะเอาภาพสวยๆวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆว่าสวยมากๆค่ะ เหมือนกับสีทองเต็มต้นเลย ทองเต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนที่แม่นกถ่ายคลิปนี้ก็อยู่ไปถ่ายตอนเช้านะคะ ไปถ่ายตอน ไม่ใช่ตอนเช้าตอนเลิกงาน ตอนเลิกงานมาก็ได้มีโอกาสไปถ่ายมาให้เพื่อนๆชมนะ เออ ตอนนี้นั่งอยู่ในนั้นละ นั่งอยู่ในที่นอนละ เอาขาเอาอะไรเข้าไปห่มผ้าละ ห่มผ้าสามสีผืน ผ้าห่มก็หลายใบเลย แต่ว่าถ้าเอาผ้าห่มที่ญี่ปุ่นนะหลายใบมันก็เหมือนหนักตื่นขึ้นมามันก็เหมือนกันหนักตัวนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เริ่มหนาวแล้วก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะ คิดถึงเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดีใจมากๆได้มีโอกาส เอาภาพสวยๆดอกไม้สวยๆใบไม้สวยๆสีเหลืองทองอร่ามมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะอาหารช่วงนี้ทำแบบต้มแกงกินตอนเช้านะคะ อากาศหนาวๆก็อากาศจะได้อุ่น ก็ไม่ทานน้ำเย็นนะคะ ก็จะทานน้ำร้อนน้ำไม่ร้อนนะคะ น้ำอุ่นๆน้ำขิงอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลรักษากันด้วย ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะ คิดถึงทุกๆท่านนะคะ เสียงแหบนะ สวยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ